สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้นะคะเป็นวันคริสต์มาสนะคะ วันนี้ BB ก็เลยมาสุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคนย้อนหลังนะคะ พร้อมกับนำรูปและก็คลิปของน้องๆวง INTO1 มาฝากทุกคนเหมือนเช่นเดิมค่ะ แต่ว่าในวันคริสต์มาสนี้นะคะ น้องๆไม่ได้มาอัพหมดทุกคนนะคะ ทุกคนก็จะมีเพียงน้องๆบางคนเท่านั้นที่มาอัพนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเด็กต่างชาติเด็กอินเตอร์นะคะ เอาเป็นว่าในวาระโอกาสคริสต์มาสแบบนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าน้องๆมาอวยพรอะไรแฟนๆบ้าง และน้องๆมาอัพรูปอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยน้อง Santa เลยค่ะ น้องนะคะก็มาอัพคลิปเต้นเป็น Santa คลอสนะคะ แคปชั่น Good night วันนี้คือ Santa Day ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะครับ ผมคือ Santa ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีครับ แล้วก็คือน้องนะคะมาหลายคลิปมากเลยทุกคนอัพแล้วอัพอีกอัพแล้วอัพอีกเกือบจะทุกช่องทางเลยค่ะ แบบน่ารักแล้วก็แบบเท่ๆด้วยนะ แบบขยันอัพมากทุกคน ก็เป็นวันของเขาอะเนาะ เป็น Santa ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะน้อง Rikimaru นะคะ ก็มาอัพรูปนะคะแคปชั่น Merry Christmas นะคะ แล้วรูปน้องก็คือแบบทั้งหล่อทั้งน่ารักเลยทุกคน แล้วก็มาอัพหลายรูปด้วยนะ เห็นรูปน้องแล้วคิดถึงน้องมากๆเลยค่ะ รีบๆกลับมานะคะ แม่ๆคิดถึงน้องแล้วเนาะ ต่อไปนะคะน้อง Mika นะคะ ก็มาอัพรูปชุดประจำวันของ Mika เหมือนเช่นเดิมนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมา Merry Christmas ไหมเนาะ แต่เห็นเสื้อเขียวๆก็เหมารวมเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้องก็ไม่ค่อยอัพอะไรที่เป็นแคปชั่นเนาะ ก็มาชุดประจำวันของ Mika ตลอดนะคะ แล้วน้องนะคะก็ได้ขึ้นปกนิตยสาร iDis Magazine ด้วยนะคะ น้องก็เลยมาโพสต์รูปนะคะแคปชั่น Happy Holiday นะคะ เห็นเสื้อน้องเขียวๆนะคะ แล้วก็ปล่อยวันคริสต์มาสพอดีก็คือเหมารวมเลยแล้วกันนะคะทุกคน ต่อไปนะคะน้อง Nine ก็มาอัพ IG Story นะคะแคปชั่น Merry Christmas ค่ะ ก็คือแบบใส่ฟิลเตอร์แบบน่ารักกระปุกกระปิกน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วยังไม่หมดนะคะ น้องก็มาอัพรูปกับต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ ก็คือมา Merry Christmas แบบทั้งรูปทั้งคลิปเลยนะ และคนสุดท้ายนะคะ น้อง Patrick ค่ะ น้อง Patrick ก็มาอัพ IG Story เหมือนน้อง Nine เลยเนาะ มา Merry Christmas แฟนๆนะคะ ก็น้องแพทก็คือมาแบบหล่อๆนะคะ น่ารักๆนะคะ ก็คือทั้งหล่อทั้งน่ารักเลยค่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะ และนี่นะคะก็คือรูปภาพแล้วก็คลิปของน้องๆวง INTO1 นะคะ ที่มาอวยพรวันคริสต์มาสแฟนๆนะคะ เป็นไงกันบ้างเอ่ยแต่ละคนน่ารักกันไหมล่ะ ถ้าน่ารักก็ไปอวยพรกลับน้องๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ BB ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนให้กำลังใจ BB ด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ BB ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย